มาดูอัน
แล้วอาปู
ความคืบหน้าของคุกกี้
อาปู
เดี๋ยวเดี๋ยวอาปูถ่ายวิดีโอก่อนอย่าเพิ่ง เดี๋ยวอาปูพามาดูห้องน้ำปั๊ม เค พี ตอนนี้ก็น่าจะ อะไรเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ เบิ่งพาไปเบิ่งมันจะมีห้องอย่างแน่ นี่ก็จะมีห้องน้ำคนพิการ ข้างในจะเป็นห้องน้ำผู้หญิงสองห้อง แล้วก็อีกฝั่งข้างก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชาย ไหนจะมาลูกพากันลงไป นี่กำลังเร่งน่าจะเสร็จก่อนปั๊มพุ่นอันนี้
ถ้าเพิ่นสิฮู้จังไดว่าห้องอันไหนห้องน้ำอันไหนห้องน้ำหญิงอันไหนห้องน้ำชายฮะแม่
อ่ะเป็นหยังคือสิฮู้เขาก็ต้องเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังติดตัวครับว่าผู้ใดสิเข้าห้องไหนน่ะอันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายเดี๋ยวเขาก็ต้องเฮ็ดป้ายมาติด
แล้วอันนี้ ติดป่ะ
เบิ่งข้างในห้องน้ำผู้ชาย
แล้วของผู้หญิง
ห้องน้ำผู้ชายก็จะมีสองห้องคือกัน
อันนี้ของผู้หญิงใช่ไหมอ่ะ
ของผู้ชายสองห้องแล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นโถยืน นี่ ข้างหลังจะเป็นโถยืนเยี่ยว โถยืนเยี่ยวเสร็จแล้วก็ ข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นอ่างล้างมือ นี่ก็ข้างหน้าจะเป็นอ่างล้างมือไง ไว้ ถือว่าภาพรวมน่าจะ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
บ่ฮอดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันเป็นค่ากันบางอย่าง
เจ็ดสี่
นี่ก็เป็นส่วนของปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันก็ส่วนของโครงสร้างน่าจะ ใกล้สมบูรณ์แล้วจ้ะเหลืออีกต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของถังน้ำมันกับ ตู้ตู้จ่าย